สวัสดีครับ รีวิวแผง Handuro Sunpro ขนาด ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ แผงชนิดนี้เป็นแผงแบรนด์ tier หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแผง Handuro Sunpro ตัวนี้เราสั่งทำพิเศษเลยนะครับ ขอบขนาด สามสิบห้า มิล ขนาดหนาๆเลยครับผม ในบางตัวบางยี่ห้อทำขนาด สามสิบ มิลลิเมตร แต่เราสั่งทำพิเศษ สามสิบห้า มิลเลยครับ ส่วนตัวแผงโซลาร์เซลล์เป็นชนิด n-type จำนวน สิบหก busbar เดี๋ยวเรามาดู test แรงดันแล้วก็กระแส short circuit กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู nameplate กัน วี โอ ซี ของแผงโซลาร์เซลล์ Sunpro Handuro นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก โวลต์ เดี๋ยวเรามาดูแรงดันจริงที่วัดณเวลา สิบโมงเช้านะครับว่าได้เท่าไหร่ อยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้าหก เกือบ ห้าสิบเอ็ด โวลต์ ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดกระแส short circuit กันนะครับ โดยการนำขั้วบวกขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์เสียบเข้าหากัน และนำคลิปแอมป์มัลติมิเตอร์มาคล้องวัดกระแสเลยครับ ตัวสายโซลาร์เซลล์ที่มากับแผงจะเป็นระยะสั้นๆประมาณ สิบห้า เซนนะครับ เราก็เลยทำสาย หนึ่ง เส้นเพื่อช่วยในการ test แผงโซลาร์เซลล์ short circuit นะครับ กระแสโซลาร์เซลล์ที่วัดได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด แอมป์ คูณกับแรงดันโวลต์ลอย ห้าสิบจุดเก้าหก ได้วัตต์อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า วัตต์ ถือว่าสูงกว่า nameplate ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์พอสมควรเลยครับ